สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเพชร Channel ค่ะ คลิปนี้เพชรจะมาชวนท่านผู้ชมทำเมนูยำปลากระป๋องค่ะ เมนูง่ายๆทำเองได้อร่อยด้วย by เพชรตามไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีปลากระป๋อง1กระป๋องค่ะ ตะไคร้ หอมแดง พริกสด น้ำมะนาว น้ำปลา และผักชีสำหรับตกแต่งค่ะ วิธีทำเริ่มจากเทปลากระป๋องใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ ตะไคร้ปอกเปลือกซอยให้ละเอียดค่ะ หอมแดง ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดแล้วซอยเป็นแว่นเล็กๆค่ะ พริกสดเด็ดขั้วล้างน้ำให้สะอาด แล้วซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำวัตถุดิบทั้งหมดเทลงในชามผสมค่ะ โดยเริ่มจากปลากระป๋องก่อนค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ และตะไคร้ซอยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา และน้ำมะนาวค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จัดใส่จานให้สวยงามแล้วตกแต่งด้วยผักชีโรยหน้าค่ะ ยำปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วัตถุดิบน้อยขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก ท่านผู้ชมลองไปทำตามกันดูนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเพชรจะพาไปทำอะไร รอติดตามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ